มหาปีศาจ
โอ้ย
เซียนเบสครับเซียนเบส
<laughs>
โอกะโลกใหญ่โอ้เลย
เอาไปให้เพิ่นเบิ่งก่อนนะปล่อย
โอ้ยพี่สิตายของเราแล้วจะว่ามันตัว
ปล่อยบ่อเราดี
ไป
ทำพัน
เสือปลาเนี่ยแหลมมาปล่อย โอ้ย ปลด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 โอ้มันติดหน่อยหนึ่งเลยฮะ
โอ้ยไผสิไปปลดปลดเลยเจ้าโอ้ย
บอกว่าถือมาเดี๋ยวพี่จะลงไปหยิบมันขึ้นมาก่อน เอามันขึ้นมาก่อน
ไปปลดไปปลดไผปลด
เอาไปจับไปจับเอา
จับเอาเบ็ดมาไหมมาจับเอาเบ็ดนี่ <laughs> จับถือคันไว้เนี่ย
ว่าสิบ่พาไปบ่
บอกถือดีๆนี่แหละ
ว่า
ดึงแหงบ่
ไหนหรอ
โอ้โห
ดึงไว้ดึงไว้อย่างนี้ ไหนขโมย
โคตรไงเลย เงียงมันมัวแข็งหรอก จับโซ่จับโซ่ จับโซ่ อุ้ยมันเป็นหมู ตัว
ดูปลาใหญ่แล้ว
นักอยู่บน
ถือไว้ไม่หักหรอก
มาหักดอกนะ ปลดปลด ปล่อยมันได้อยู่ดอกตัวใหญ่อยู่
มันบ่ตายหรอกเว้ย ใหญ่โอ้
โอ้ย ใบ
จมขึ้นเลย
ตัวอย่างกับหมู
สุดยอด
หายแล้วแม่เมื่อแล้วแม่